วันนี้พามาเก็บข้าวโพดนะคะ อากาศไม่ค่อยดีเริ่มหนาวแล้วค่ะ อากาศเริ่มหนาวแล้วไม่มีแดดขมุกขมัวแล้วนะคะ
ฉัน
นี่บอกเองทำเอง
สั่งแค่ กิโลนึงแหละเหลือนั่นเธอเอา
นี่ค่ะ เราเขาให้เลือกเอานะคะว่าแก่ไม่แก่แล้วแต่เราเลยนะคะ ปีสองสี่นะคะ ปีนี้เรามาเก็บนะคะ เก็บเองนะคะ ให้เลือกเอาเอง จะเอาฝักอ่อนฝักแก่ก็ให้เลือกเอาเองนะคะ นี่ เขาเป็นการที่การขายที่แบบให้คนเขาเลือกเก็บเองค่ะ นี่บางคนเก็บแล้วทิ้งดูค่ะ เห็นไหมคะ พอไม่แก่ก็ทิ้งของเขา เออ เห็นไหมคะ ก็มีคนมาเก็บเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย คนก็จะมาเรื่อยๆ คือใครอยากได้เท่าไหร่ก็เก็บเอาเองนะคะ แก่ไม่แก่เดี๋ยวก็คอยดูกันนะคะ เราต้องเอาเลือกเอานะคะ ฝักแก่ฝักอ่อนเราก็เลือกเองได้นะคะ เราจะดูจากตรงนี้ เขาบอกให้ดูที่ขนมันเนี่ยค่ะ ขนมันถ้าขนมันอ่าแห้งแล้ว มันก็จะเป็นแก่ใช้ได้นะคะ เห็นไหมคะนี่ อันนั้นยังอ่อนอยู่ อันนี้แห้งแล้วก็คงจะแก่แล้วนะคะ นี่ เพราะฉะนั้นเราหักเลย เป็นการขายที่ดีเยี่ยมนะคะ ให้คนเก็บเอง ย่าฟาร์มแอน เธอเก็บไปเลย สองกิโลให้ฉัน สองกิโลให้เธอนั่นน่ะ ถุงนั้นน่ะ เก็บให้ได้สี่โลกว่านะเธอ นั่นแหละ เอาแบบเหมือนเธอนั่นแหละ แก่ๆ นี่นะคะ เขาให้เก็บเองนะคะ ตอนนี้เพื่อนลุงเรากำลังเก็บนะคะ เพราะว่าต้องช่วยกันพวกเราสองคน นี่ค่ะ ไหนหักให้เขาดูหล่อน เอาแบบไหน ต้องเลือกแบบไหนดู นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้องได้ฝักประมาณนี้ ต้องดูที่
ไม้ดำดำ
ขอโทษค่ะ
ขนดำดำ
ขนดำๆนะคะ
ขนเขานี่หมอสิเขา
นี่ค่ะต้องเอาออกแล้วเราจะแกะนะ เพื่อจะได้
มันดำมันก็จะออกมาแกะเลย
เห็นไหมคะ มันจะแก่ ต้องให้ ต้องให้ ต้องให้ขนมันแห้งนะคะ เนี่ย ตรงนี้ อันนี้ไม่แก่ค่ะ นี่ค่ะ เก็บข้าวโพดฟาร์มแอนนะคะ ปีสองสี่นะคะ ปีสองสี่ คนละปีแล้วเขาจะปลูกคนละที่นะคะ เพราะว่าจะต้องให้ดินมันสับเปลี่ยนกันไป จะปลูกซ้ำไม่ได้นะคะ ปีนี้จะอยู่คนละที่กับปีที่แล้วนะคะ ดินจะได้ไม่เสียไงคะ เพราะฉะนั้นเขาจะปลูกย้ายที่ไปเรื่อยค่ะ ข้าวโพดค่ะ ไมซ์นะคะ ไมซ์ ตอนนี้เขาเปิดให้เก็บมานานแล้วนะคะ แต่เราก็เพิ่งมาเก็บกัน เพราะอยากอร่อยค่ะ เพราะว่าเป็นสดๆเลย ปอกเองเก็บเองนะคะ
เลือกเอาอยากได้ใหญ่เล็กเลือกเอา
อืมเราเลือกไอ้ได้ตามใจชอบเราเลย เห็นไหมคะ เราได้เยอะแล้วนะคะ เก็บข้าวโพดค่ะ เก็บข้าวโพดด้วยกัน มันจะหวานนะคะ เพราะว่าสด มันสดมาก เพราะเก็บเองแล้วก็ไปต้มเลยนะคะ เก็บเองแล้วก็ไปต้มเลย เว้ย <laughs> แม่คุณ นั่ง นั่งซะไม่มีหล่อน ไปทางนี้กันนะคะ
ข้าวโพดมีหลายพันธุ์นะคะ อย่างเช่นพันธุ์นี้สีแดงออกม่วงนะคะ เป็นของไทยนะคะพันธุ์นี้ราชินีสยามค่ะ สามารถทานดิบได้นะคะ แล้วก็สีเหลืองที่เราเก็บอยู่นี่นะคะ Super Sweet ค่ะ
เดี๋ยวนั่นแหละ ดูโมเซ ดูโมเซ เดนอา เดน เดนอิกิฟาดี โมเซ เดนอิกิฟาดี เด็กๆมันไม่รู้นะคะ มันก็เก็บไปอ่อนๆ แล้วเก็บก็ทิ้งไป เสียหายเหมือนกันค่ะ เสียหายเหมือนกัน
ข้าวโพดมีสารแอนโทไซยานินนะคะ โดยเฉพาะสีม่วงนี่ทานดิบได้นะคะ บ้านเราเก่งปลูกได้ตอนนี้คิวยาวเลยค่ะ ข้าวโพดหรือ corn หรือ maize นะคะ มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าซีเมลิน อยู่ในวงกามิเนอีหรือพาเซอีนะคะ ข้าวโพดหวานจะมีสีหลายสีนะคะ มีสีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีม่วงนะคะ
ทานดิบได้ค่ะ สีม่วงค่ะ
สมัยก่อนก็จะเรียกชื่อข้าวโพดแตกต่างกันไปนะคะ ตามสถานที่ ถ้าในสเปนก็ Spanish corn ถ้าใน Roman corn นะคะ ก็จะเรียก Roman corn แล้วก็ข้าวโพดมีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาค่ะ ซึ่งมีประโยชน์มากมายนะคะ มีวิตามิน A B และก็แร่ธาตุสูงมากนะคะ เป็นแหล่งอาหารต้านอนุมูลอิสระ บำรุงสายตา ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี ป้องกันโรคเลือดออกหรือว่าหลอดเลือดหัวใจนะคะ มีสารแอนโทไซยานินค่ะ นอกนั้นยังบำรุงผิวพรรณแล้วก็ลดความเสี่ยงของอัลไซเมอร์ด้วยนะคะ ประโยชน์มากมายค่ะข้าวโพด แถมยังชะลอความเสี่ยงของดวงตาได้ด้วยค่ะ ข้าวโพดเป็นพืชล้มลุกอยู่ในตระกูลเดียวกับหญ้านะคะ แต่มีลำต้นสูง ประโยชน์มากมายค่ะข้าวโพด ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ Ladda ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำงานคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ